กันอีกแล้วนะครับทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับ พี วี เค เหมือนเดิมนะ เราก็จะมี ข่าวสารเกี่ยวกับวันพันแมนนะ แต่ก็ไม่ใช่ผมผมที่จะทำหรอกนะ ก็เป็นช่องของ Easy Man นะ ซึ่ง เขาน่าจะชื่อพี่ปาทูนะ ซึ่งเขาออกมาทำเกี่ยวกับเป็นข่าวสารวันพันแมนนะ ผมเห็นเขาทำไม่ได้สองคลิปละ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็รายละเอียด เยอะอยู่นะ ก็ถือว่าดีเลยแหละ เราก็จะได้แบบรู้ข่าวสาร ผมก็จะมาบอกคนที่มาติดตามผมนะ <laughs> แต่ผมว่าคนที่ติดตามผมก็น่าจะไปติดตามเขาด้วยแหละ โอเค ก็ เดี๋ยวใครที่ยังไม่ติดตามก็ไปติดตามแล้วกันนะ เพราะว่าเขาทำ ข่าวสารค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ ที่ผมดูมานะ อืม ความผิดพลาดค่อนข้างน้อย ไม่เหมือนกับช่องเราแบบ โอ้โหโคตรมั่วโคตรเมากาวเลย โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ก็ไปติดตามพี่เขาละกัน เพราะว่า ผมเป็นสายฟรีอ่ะ การแบบจะปั้นตัวกว่าจะลงคิวได้แต่ละทีมันนานนะ อืม โอเค ก็เออมันก็ประมาณนี้แหละ โอเค อย่าลืมไปติดตามพี่เขาด้วย โอเค ก็ วันนี้เราก็จะมา แฟดนะ แฟดผมก็ใกล้ จะเรียกใกล้หรือเปล่า มันขาดอีกแค่ช่องเดียวแล้วแหละ แต่ก็ กำลังปั้นเรื่อยๆ เก็บชิปมันเก็บชิปยากเราสายฟรีเนาะ เพชรเราก็ต้องเก็บไว้ซื้อตัวดำ อืม ก็ประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราไป สุ่ม ทัตสึบากิแก้เครียดกันดีกว่า โอเค เพื่อได้ เพราะเพลงเราก็ไปกันเลย เออ ผมรู้สึกดีใจนะที่แบบว่ามีช่องที่แบบมาทำเกี่ยวกับข่าววันพันแมนเนี่ย มันก็เหมือนแบบ ช่วยให้แบบ เราแบบเกาะกันยิ่งขึ้นเนี่ยใช่ไหมแบบข่าวสารในวงการเราก็จะแบบ มี เรียกไงประมาณนั้นอะเออก็พูดไม่ถูกอะแต่ว่ามันดีนะเออที่แบบมีช่องที่มาทำ พูดสองรอบแล้วเลย โอ้ ฟุเคเกา มาทำไมเนี่ย เอาทัตสึมากิมา ไม่ใช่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 ทัตสึมากิต้องสีทองสิ สิบใบสุดท้ายละ เอาจริงๆอะผมอะติดตามคนที่ทำวันพันแมนหลายคนมากนะ จากใจเลยก็คือก็ดูอะเพราะว่า อืมแบบบางคนก็มีทริค แปลกๆให้เราได้ใช้นะ อืม โอเค เดี๋ยวผมจะมาแบบ เอ่อ พลังตอนนี้ก็เจ็ดล้านแล้ว แต่ก็ คือเซิร์ฟผมมันรวมเซิร์ฟอะครับ เนี่ยเห็นไหม มีคนแบบใหม่ๆขึ้นมาเต็มเลย พลังเก้าล้านละ เนี่ย คนเนี้ย จริงๆเขาไม่ได้อยู่กับเซิร์ฟเดียวกับผมนะ เซิร์ฟมันรวม หรือเปล่าวะ ไม่ใช่สิ ไอ้พวกนี้ นี่นี่นี่ พวกเนี้ย พวกที่มีไอ้นำหน้าเป็นกากบาท มีขีดข้างบนเนี่ย พวกเนี้ยเป็นพวกที่มาจากเซิร์ฟอื่นนะ ซึ่งแม่งโคตรเก่งอะ อืม ก็จะประมาณนี้แหละ ก็อย่าลืมไปติดตามพี่เขาแล้วกัน เพราะว่าผมก็จะทำคลิป ช้า เออ ผมทำคลิปช้า แต่ก็รอกันหน่อยนะครับ ผมทำแน่นอน เกมนี้ไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอก เราสายฟรีมันค่อนข้างจะช้าเนาะ ตีบอสผมก็เริ่มตีโบรอแล้วนะ เพราะว่าคนในกิลด์เขา เขาตีเกริวกันตายแล้วอะ ผมก็ขี้เกียจไปแย่งเขา เพราะว่า damage ผมเยอะ เยอะใน <laughs> แต่ว่าพอตีโบลอสมัน damage ได้แค่แบบหลัก หลัก หลักสิบล้าน <laughs> ไปตีไอ้นั่นคือแบบ จะเป็นพันล้านอยู่แล้วอะ แบบตีเวอร์มากอะ เพราะว่าผมก็ปั้นหน้ากากหวานด้วยแหละ อืม โอ้โหตีนู้นอะตีตีสามไม้อะแทบตายอะ บอสอะ เนี่ย damage ก็จะแบบเกือบ เกือบเก้า เกือบสามแสนแล้วนะ เก้าอะไร เก้าหมื่นไง โอเค ก็เกือบสามแสนแล้ว ก็ ก็ประมาณนี้นะ มาอัปเดตเผื่อใครคิดถึง โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อย่าลืมไปติดตามช่อง Easy Man ด้วยล่ะ เขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับข่าวสารนะ เออ ผมโคตรดีใจเลยว่ะ ทำไมดีใจขนาดนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ หรือว่าจะให้ผมทำอะไรก็ทักไปในแฟนเพจเลยก็ได้นะ ถ้าผมว่างผมก็จะตอบทันที โอเค วันนี้ก็ขอไปละ บาย